ข้อนี้ไม่ลง ไม่ยากหรอก แล้วมันมีเหรียญไอ้นั่นไว้ตรงนั้นทำพลื้แล้ว เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโอ้โหโคตรเทพโดดขึ้นมาได้ด้วย marioneko ที่เขาต้องทุบโต๊ะกันทุกคนน่ะไม่น่าใช่สำหรับจอย ไม่น่าจะยากขนาดนั้นนะคะกะว่าชั่วโมงนึงก็น่าจะจบ ไม่ยากหรอกไปแล้วโดนมาแล้วต่อไปเป็นพี่สินะมันยากมากเลยเหรอ
Yes.
หาเรื่องพัง gaming gear กันอีกแล้วว่าเกมนี้ไม่น่าจะขนาดนั้นเมื่อวานใจรักก็พูดแบบนี้ ใช่เหรอ โอ้ skill play จอยกับใจร้าวมันต่างกันทุกคนเดี๋ยวดูก็รู้น่ะ
Go crazy.
ย่อตัวเองก่อน
All right.
ไอตัวนี้คือสัตว์ประหลาดถูกไหม นี่ก็เหรียญ อ้าวไม่ได้เหรออันนี้แทน เอ้าช่างมันช่างมันเอาข้างบนเอาข้างบน เดี๋ยวนะ ปกติมันต้องเป็นเห็ดดิง่ายๆไม่ยาก เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหบอกแล้วไม่ยาก easy ลงได้ปะเฮ้ยลงได้ด้วย ฮะ ลงท่อคือตายเหรอ เอ้าอีกอย่างวะโอเคโอเคไม่ลงก็ได้วะ อันนี้อันเดียวอันนี้อีกเหรียญหนึ่ง ข้างบนไม่เดาะไม่เดาะอุ้ยเผื่อเดาะเนี่ยผ่านไปเลย ท่อนี้ไม่ลงไม่ยากหรอก แล้วมันมีเหรียญไอ้นั่นไว้ตรงนั้นทำพลื้แล้ว ทำจริง อย่างวะ คนตีนวะ อ่ะโอเคงั้นต้องโดดจากมุมนี้ เออ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เดี๋ยวชีวิต-1แล้วเหรอ What the fuck เห็ดเก็บได้ตัวไม่โตไม่มีชีวิตเพิ่มด้วย ไม่ได้แดกกูหรอกสำรวจก่อนเลยสำรวจ ตรงนี้มีอะไรไหม สำรวจก่อนเลย เผื่อมันมีตรงนี้มีไหม แน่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 ไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้กินฉันหรอกไอตัวที่พุ่งมาจากข้างบนอะฮึบ
Do you know the way?
Hello, motherfucker.
โอเคเราตายตรงนี้เราเป็น จุดเซฟนะ เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโอ้โหโคตรเทพโดดขึ้นมาได้ด้วย เราโดดขึ้นไปเลยนะ เราจะโดดไปตรงกลางนะคะ ฮึบ นี่อ๋อมันเอาไว้ดัก นี่ไงเนี่ยดักดักอ่ะเดี๋ยวนะอ่ะ เดี๋ยว What the fuck What the fuck ปล่อยกูขึ้นไปสิ ปล่อยกูขึ้นไป อ๋อมันเหลือช่องนึงแหละมันเหลือช่องนึงให้จอยโดดขึ้นไปได้เว้ยโอเคไปไปไป กูถามจริง เกมเปรต อ่ะเราจะข้ามไปเลยนะ ตรงนี้มีตรงนี้มีอ่ะเราจะไม่ลงไปข้างล่าง
No!
กับดัก ฮึบ โอเคโอเคพ่อกูก็จะไม่ลงด้วยอ่ะ
You want to suck a dick?
เราจำได้ละ ทุกอย่างมันต้องมี ทุกอย่างมันต้องมีการเรียนรู้ หล่นลงมาสิลงมารอบนี้ไม่มีเหรอ ไม่ รอมันลงมาก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออบ๊ายบาย
Surprise, motherfucker.
ฮะ เมื่อกี้กูผ่านแล้วนะ
What is that?
แต่ธงแล้วนี่ ตายได้ด้วยเหรอ ทำไมตายอ่ะ What ผ่านไงอ่ะ ฉันลงมาติดกับดีอีกแล้ว เหยียบไม่ได้ด้วยไอ้เต่าหน้าโง่นี่ อ่ะโอเคอันนี้
You want to suck a dick?
お前はもう死んでいる。
เออฆ่ามันตรงนี้เราจะเจอ นี่ไอ้สี่ตัวมหาภัยนี่ แล้วเราก็กระโดดข้ามมันไปโอเค ฮึบ ไปดิไปดิเอา เราจะผ่านยังไงล่ะมัน บังคับตายอ่ะห้ามโดนธงเหรอ ห้ามโดนธงเราก็ข้ามไปเลยปะวะ
2,000 years later.
โอเค ก้อนเมฆห้ามแตะไปเลย
Yes.
แล้วก็กระโดดตรงนี้
That's pretty good.
รอสี่ตัวลงมา ตรงนี้โอเค ข้ามไป
Okay.
พอข้ามไปปุ๊บอย่าแตะก้อนเมฆลงมาข้างล่างก่อน โอเค ลอยสี่ตัวลงมา ลงมาแล้ว เดี๋ยวเราต้องโดดข้ามไป JorJoy JorJoy แล้วเราจะข้ามธงมายังไงวะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ยอย่า ไม่ข้าม ข้ามไม่ได้อ่ะ
A few moments later.
โอเคโอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรารู้วิธีผ่านแล้วเล่นให้ผ่านแค่นั้นแหละ โอเค very good เลเซอร์ JorJoy อย่าลืมเลเซอร์ฮึบโอเคกระโดดข้ามเสาไปเบรกแล้วกลับมาแตะเสาโอเค เฮ้ย เอ้ยไม่ได้แดกกูหรอกจบ ผ่านด่านแรกแล้วเห็นป่ะไม่ยาก แล้วนี่อะไร ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ